วันนี้เนี่ยอินก็มีเชล็ดลับผิวสวยขาวใสนะคะที่จะมาบอกเพื่อนๆต้องบอกก่อนเลยว่าอินเป็นคนที่ชอบแบบหาอะไรที่แบบมาปับำรุงตัวเองอะเออทาให้ผิวขาวผิวสวยอย่างเงี้ยเราไปเจอมาตัวหนึ่งที่แบบว่าเออมันจะเห็นผลภายในเจ็ดวันอินก็เลยไปหาซื้อมามันก็คือเจ้าตัวนี้บัลลเซ่นนะคะนีนะคะก็มีสารสกัดมากมายนําเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะทานหมดหมดหมด,หมดไปประมาณหนเดือนแล้ว มีความรู้สึกว่าผิวของอิงเนะี่ยรู้สึกขาวรู้สึกแบบจากใต้ตาคือเป็นคนที่ปาร์ตี้หนักมากนอนดึกแล้วทำให้เราโซมอ่ะแล้วคือไอตัวเนี้ยมันตอบโจทย์องมากมช่วยในเรื่องของฝ้ากะจุดด่างดำเนี่ยทำให้หน้าอิเงเนียนขึ้นผิวขาวผิวใสและที่สําคัญนะคะเล็บผมก็คือเรียกได้ว่าบํารุงตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยทีเดียวนะคะยิ่งโดนแดดยิ่งออร่านะคะต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โ oh, ห oh, คืออิงประทับใจมากนะคะใครที่อยากเห็นผลน,นะคะก็ทานวันละ 2, สองซอฟต์เจลนะคะ ในตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะช่วยให้ผิวขาวเนียนใสแล้วก็ออร่าแบบอิงค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวนี้ต้องขอทานยานะคะบำรุงความสวยก่อนที่จะออกไปทำงานนะคะ